จะเห็นได้ว่าตู้พวกตู้ passive ตู้ปิดพวกเนี้ย ถ้าเป็นแบรนด์ดีๆครับเช่นตัวนี้มันเป็นแบรนด์ของ harman kardon ครับเนี่ย harman kardon เนี่ยถ้าเป็นตู้ปิดดีๆ มันใช้วัสดุที่ดีมากเลยครับเนี่ยวัสดุมัน แล้วก็มันจะมีการที่ซีลกันน้ำไว้อย่างดีเลยนะตัวเนี้ย นี่ผมถอดออกมาดูเนี่ยด้านหลังมันจะมีซีลกันน้ำอย่างดีเลยครับ แล้วมันเป็นตู้ปิดนะจะมี passive ทั้งสองฝั่งเลย มีฝั่งนี้อันหนึ่ง แล้วก็เป็นฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตู้ของอะไรครับ แต่เท่าที่ผมลองดูแล้วก็แกะดูนี่ วัสดุนี่อย่างดีเลย ตัวนี้มันขายกันอยู่ประมาณ 200-300 นะ ที่มันขายไม่แพงเพราะว่ามันเป็นของค้างสต็อกครับ ค้างสต็อกเนี่ยจะให้ดูนี่มันผลิตตั้งแต่ปี 19 แล้ว 2019 แล้วครับ น่าจะเป็นช่วงโควิดอะของขายไม่ออกก็เลยมาลกขายในยุคนี้ราคาไม่แพงครับ